สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนอนุบาล 3 กับคุณครูเจนอีกเช่นเคยนะคะ ค่ะวันนี้เรายังอยู่ในหน่วยขนาดรูปร่างรูปทรงนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมการเรียนรู้นะคะ 1. กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ 2. กิจกรรมเสริมประสบการณ์ พร้อมกันแล้ว ไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ ไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะ
ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดีหมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกกินโครงโผลงมาเกาะโพรงนกเอี้ยง อ้อยอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม ลิ้นกับฟันพบกันทีไรก็เรื่องใหญ่ น้ำกับไฟถ้าไกลกันได้ก็ดี หมากับแมวมาเจอกันสู้กันทุกทีต่างไม่เคยมีวิธีจะพูดจา นกยิงกรงโผลงมาเกาะกรงนกเอี้ยง ไปอีเอียงเถียงกันตลอดเวลา เสือกับสิงก็คมกันขอเป็นเจ้าป่าต่างไม่ยอมจะพูดจาตกลงกัน อย่างเธอกับฉันอันที่จริงเราก็มีหัวใจให้กันแล้วทำไมเธอกับฉันคอยขัดกันทุกทีเรื่อยไปเธอก็เสือฉันก็สิงทั้งที่จริงไม่มีอะไรรักกันแต่ทำไมเป็นอย่างนี้ ก็ฉันกับเธอต้องเจอกันอีกตั้งเท่าไหร่ แล้วเมื่อไรจะพูดดีๆฉันก็ยอมเธอก็ยอมให้กันสักทีจะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม แต่จะให้ดีเธอยอมก่อนตกลงไหม
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นกิจกรรม เสริมประสบการณ์นะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาอ่านผสมสระอินะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยค่ะ สระอินะคะ อ่านว่าอิ สระอิเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ข้างบนพยัญชนะนะคะ ออกเสียงตามนะคะ กออิกิ ขออิขิ คออิคิ คออิคิ งออิงิ จออิจิ ชออิฉิ ชออิชิ ซออิซิ ก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนได้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ วันนี้ครูจะพาเด็กๆมา เรียนบวกเลขนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฟังเพลงการบวกนะคะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ ไปฟังกันเลยค่ะ
1 บวก 1 เป็น 2 2 บวก 2 เป็น 4 4 บวก 1 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีก ตัวเดินมา1 บวก 1เป็น2ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา2 บวก 2เป็น4ลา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  ลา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  ลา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  ว้าวว้าวว้าวทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น4 บวก 1เป็น5ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา5 บวก 5เป็น10 1 บวก 1เป็น2 2 บวก 2เป็น4 4 บวก 1เป็น5 5 บวก 5เป็น10
จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเป็นใบงานน่ารู้นะคะ วันนี้มี2ใบงานนะคะ ใบงานที่1ให้เด็กๆเขียนตามนะคะ คำว่ากออิกิ จออิจิ ดออิดิ ตออิติ เมื่อวานนี้คุณครูดูคลิปเด็กๆส่งเข้ามา พอเขียนเสร็จก็อ่านแล้วก็อัดคลิปวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เด็กๆคะเวลาเด็กๆเขียนงานอย่าลืมเขียนวันที่นะคะ กับชื่อทุกครั้งนะคะ เด็กๆต้องเขียนเองนะคะ คนไหนที่ให้ผู้ปกครองเขียนให้ คนนั้นก็จะเขียนไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะเขียนเก่งกว่าเด็กๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ ใบงานที่2เป็นการบวกเลข วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆบวกเลขเพิ่มทีละ1นะคะ1บวก1ได้2ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เด็กๆฝึกบวกเลขนะคะ เพิ่มไปทีละ1แล้วอย่าลืมเขียนชื่อทุกครั้งนะคะ พอเสร็จแล้วให้เด็กๆถ่ายภาพชิ้นงานของตนเองทั้ง2ใบงานนะคะ เข้าไปในกลุ่มไลน์ของเรา แล้วคุณครูจะรอตรวจนะคะ เด็กๆคะอย่าลืมส่งงานคุณครูทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาเรียนแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ